โอเค สวัสดีครับ เวลานี้เที่ยงคืนกว่าๆ ก็ วันนี้ผมจะมารีวิว หนังเลยนะครับ เพิ่งจะดูออกมาสดๆร้อนๆ มาถึงบ้านได้ประมาณสิบนาที ผมว่าหลายคนน่าจะเดาได้นะครับ ว่าหนังที่ผมจะรีวิวให้ฟังเนี้ย คือเรื่องอะไร แหม ครับตอนนี้หนังที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็หลายคน ก็รอดูว่าหนังมันถูกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนเข้าเลื่อนออกเลื่อนเข้าเลื่อนออกอยู่หลายรอบ นะครับ จากที่ตั้งใจจะฉายตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับจนเลื่อนมาฉายเป็นปีนี้ปลายปี เนาะก็คือนั่นคือเรื่องของ เอ่อหนังใน กลุ่มของ ดี ซี อี ยู นะครับก็คือ Wonder Woman หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับก็เป็นภาคสอง นะครับเป็นภาคสอง แล้วสำหรับหนังเอ่อเป็นหนังซีรีส์นี้นะครับ แน่นอนครับผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วครับไม่ต้องเป็นคอ comic ของ ดี ซี ก็น่าจะรู้จัก ซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนนี้อยู่แล้วเนาะ โอเค ผมบอกก่อนว่าตรงนี้ผมจะรีวิวแบบไม่ spoil เนาะจะเป็นการพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกหลังจากที่ผมดูออกมาแล้วเป็นยังไง นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเข้าไปดู แน่นอนครับว่า ตัว ไดอาน่าหรือว่าอ่าแกลกาดอตนะครับก็คือนักแสดงที่เล่น รับบทเป็นไดอาน่านะครับหรือ Wonder Woman เนี่ย ผมบอกเลยว่าโคตรมีเสน่ห์ นะครับแล้วก็ อืมณตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นภาพว่าเออใครที่จะ มาเล่นเป็น Wonder Wonder Woman ได้แบบ ได้ลงตัวเท่ากับเขานะ อืม อารมณ์มันก็คล้ายๆเหมือนกับคนที่มารับบทโทนี่สตาร์กอย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็นึกไม่ออกว่าเมื่อ ถ้าเกิดหนังชุดไอรอนแมนจะมีการ reboot แล้วเอานักแสดงมาแสดงเป็นโรเบิร์ตเอ้ยเป็น เอ่อโทนี่สตาร์กเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกว่าจะมีใครที่เล่นได้ เนาะแล้วมันรู้สึกเราอินกับการเป็นโทนี่ของเขา อ่าในส่วนของเกลกาดอตก็เหมือนกัน นะครับ คราวเนี้ย ภาคสองเนี่ยถ้าถามผมนะครับภาพรวมเลยเนี่ยผมว่าสนุกกว่าภาคหนึ่ง แน่ๆ นะครับแต่ ภาคเนี้ยมันจะมีการเล่าเรื่อง มีเนื้อหาที่ ที่ที่ที่มีรายละเอียดลึกกว่าแล้วก็มีมิติมากกว่า ภาคภาคที่แล้วเยอะนะครับ ตัว ตัวร้ายหรืออะไรพวกเนี้ย มี มีมิติมีเหตุผลและในตัว อารมณ์ของ ทุกตัวเนี่ย ตัวละคร ตัว character ในหนังทุกคนเนี่ยมีความย้อนแย้งแม้กระทั่งตัวตัวตัวเอกของเรื่องอย่าง ไดอาน่านะครับก็มีความย้อนแย้งทางความรู้สึกทางอารมณ์ของตัวเอง ผมว่าตัวหนังสื่อตรงนี้ออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็อืม แต่ถ้าสมมติว่าให้เทียบน้ำหนักบางอย่างอาจจะมีบางอย่างที่ drop กว่าภาคที่แล้วนิดนึงนะครับ แต่ แต่มันกลับไม่ใช่ส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าหนังไม่น่าดู นะครับ มันจะมีมีอยู่มีอยู่บางส่วนที่มัน drop กว่าภาคที่แล้วแต่เป็นการ drop แบบที่มันไปเพิ่ม เพิ่ม value อย่างอื่นมากกว่า นะครับมันทำให้ตัวหนัง ดูมีมิติมากกว่าภาคที่แล้วนะครับซึ่งภาคที่แล้วผมก็ชอบนะครับชอบมากเหมือนกัน พอมาภาคนี้ผมก็ยิ่งชอบขึ้นอีกสำหรับตัวผมนะฮะ แล้วก็ เอ่อ เซอร์ไพรส์นะครับ end credit ถามว่าเซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ หรือไม่ใช่แฟนเนี่ยอาจจะ อะไรยังไงแต่ถ้าคนที่ที่ดูดูดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาแต่เด็กเนี่ย เห็นปุ๊บเนี่ยผมว่ามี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 กรี๊ดอะครับมีกรี๊ดแน่ๆถ้าใครที่รู้จักอยู่แล้วนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวผู้กำกับนะครับแพทริกเจนกินเนี่ยมันเข้าใจที่จะปู อันเนี้ยเพื่อให้มาโยงกับ end credit อันนี้ ผมว่าแม่งเจ๋ง นะครับถ้าใครที่เป็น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  fanboy ของซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี นะครับหรือว่าจะเป็น Marvel เนี่ย ยังไงผมว่า ชอบแน่นอนสำหรับ end credit นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยครับ ถ้ามีคนถามว่าเอ้าแล้วถ้าไม่ดูภาคหนึ่งเนี่ย มาเนี่ย มันจะดูได้ไหมควรควรจะต้องดูภาคหนึ่งก่อนไหมถ้าถามผมก็ ก็ดูดูไปไว้ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้ดูไม่มีโอกาสไปดูเลยยังไม่ได้ดูไม่มีเวลาไปดู ก็มันผมว่ามองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายครับเพราะตัวหนังมันก็มีการ เท้าความไปในระดับหนึ่ง นะครับทำให้เราเราเราพอจะประติดประต่อเนื้อเรื่องได้แล้วตัวจริงๆตัวเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้ย่อยยากอย่างที่ผมบอกว่า ครั้งนี้เนื้อเรื่องเนื้อหามันดีแต่มันก็ไม่ได้ย่อยยากมันไม่ได้ดูยากดูปุ๊บเราก็เข้าใจ ถามว่าเอ่อ ตัวหนังมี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 ความ เหมือนจะมีหักมุมนะแต่สำหรับผมมันก็ไม่ได้เดายากแต่มันเป็นการเดาไม่ยาก ที่สนุก แม้ทั้งทั้งที่ผมพอจะเดาเนื้อเรื่องมาได้อยู่แล้วว่าโอเคมันจะไปยังไงต่อเฮ้ยแต่มันก็สนุกดีสำหรับวิธีในการ ในการคลายปมแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเอ้ยมันสนุกนะเออ แล้วก็หนังเนี่ย มันล้อไปกับอารมณ์ซีเรียสกับอารมณ์ขำๆเนี่ยมันมันล้อกันไปมันเดินคู่กันไปได้แบบกลมกล่อมครับ อร่อยอร่อยผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ถ้า จะดูเป็น ราคาเต็มก็ไม่เสียดายเลยไม่ไม่เสียดายเลยครับไปดูได้เลย นะครับส่วนว่าใครจะสะดวกจะดูเป็นโรงธรรมดาหรือจะเป็น ไอแม็กซ์ ก็เอาแล้วแต่ที่ที่ทุกท่านสะดวกเนาะ ก็ ภาพรวมเลยนะครับ รู้สึกคุ้มค่ากับการที่ เออรอดูมาตั้งนานแค่เราไปเห็นเราเข้าไปปุ๊บเราเห็นรอยยิ้มของ Wonder Woman แม่งก็แบบ แม่งละลายแล้วอ่ะเออ แล้วก็เอ่อ เอ่อการ การดึงพระเอกของภาคที่แล้วกลับมาก็คือ Steve Trevor ครับ ตอนแรกผมแอบกลัวตรงนี้เหมือนกันว่าเออมันจะ สมเหตุสมผลในรูปแบบไหนวะมันจะดึงมายังไงวะ แต่พอในตัวหนังมันกลับทำได้แบบเฮ้ยอีแค่ เจ๋งว่ะอันเนี้ย มันดู มันดูมีความจับต้องได้ถ้าเกิดจะว่าจะมีการใครสักคนที่จากอดีตจะกลับมา ด้วยเหตุผลแบบนี้ ผมว่า make sense อ่ะเออมันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยเออมันเป็นเหตุผลที่ make sense แล้วตอนตอนที่อะไรมันจะพลิกผันไปทุกอย่างมันก็ make sense หมดเลย สำหรับผมนะฮะ ถ้าใครมีโอกาสดูแล้วได้มาเจอคลิปนี้ก็สามารถแสดงความเห็นได้นะครับ วันนี้ก็ผมอาจจะรีวิวประมาณนี้เพราะว่าเป็นอารมณ์สดๆร้อนๆเลยสิบนาทีจากโรงหนัง กลับมาถึงห้องก็ รีวิวเลยนะครับ จาก ตั้งแต่แบบเปิดโควิดมาผมว่าได้ดูหนังอยู่แค่เรื่องสองเรื่องเองนอกนั้นมันก็ยังแบบ หนังฟอร์มใหญ่ๆก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีโอกาสดูเลยจนแบบโอเครอ Wonder Woman จนได้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับผมส่วนของคะแนนเนี่ยส่วนตัวผม ให้ ไว้ที่ แปด คะแนนนะครับเต็มสิบ สองคะแนนส่วนตัวที่ผมที่ผมไม่เต็มไม่ถึงเก้าไม่ใช่ว่าหนังมันไม่ดีนะครับหนังมันดีสำหรับผมมันดี ทุกมันดีหมดเลยแต่มันจะมีบางอันที่แบบ อืมมันสนุกนะแต่แม่ง ไม่อิ่มอ่ะ เออ ไม่อิ่มไม่อิ่ม เออเหมือนผมไป สั่งเอ่อ คะน้าหมูกรอบอ่ะ อร่อยมากเลยนะครับปรุงผัดออกมาได้อร่อยมากเลยจ้ะ หมูกรอบ หมูกรอบน้อยไปนิดนึงหมูกรอบกรอบอร่อยมากเคี้ยวแล้วมันละมุนปากมากแต่ให้มันน้อยไปนิดนึง ไม่สะใจ แค่นั้นเองครับผม ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงกับการรีวิวนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็รอบหน้าถ้ามีอะไร ที่น่าสนใจผมอาจจะมารีวิวอีก แค่นี้นะครับ บาย สวัสดีครับ